จังหวัดตากจัดแถลงข่าวสถานการณ์การเฝ้าระวังผลกระทบการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอแม่สอดค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับตลอดจนพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านและผู้เราเข้ารับการติดตามการแถลงข่าว สถานการณ์โควิดของจังหวัดตาก ที่เคารพทุกท่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแถลงข่าวสถานการณ์โควิดของจังหวัดตากของเรานะครับประจำวันที่ 11 ตุลาคม 2563 นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะพี่น้องประชาชนตลอดจนสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับก็คงจะได้รับทราบข้อมูลของสถานการณ์ของโควิดบ้านเรามาพอสมควรแล้วนะครับ สถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นระดับประเทศก็ดีนะครับระดับชาติก็ดีนะครับหรือว่าระดับโลกหรือว่าเฉพาะของจังหวัดตากเราเองนะครับพี่น้องก็คงจะได้รับทราบแล้ว นะครับ ส่วนที่สำคัญพี่น้องก็คงอยากจะรับทราบเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์โควิดบ้านเรานะครับที่ปรากฏว่ามีแรงงาน ทานโทษครับมี คนขับรถยนต์นะครับขนส่งสินค้าที่ข้ามมาจากฝั่งพม่าเองเนี่ยที่มาขนส่งสินค้าที่ประเทศไทยเองเนี่ย นะครับจากการตรวจคัดกรองอย่างเข้มข้นของเราเองเนี่ยก็ปรากฏว่า คนขับรถคนนั้นนะครับหลังจากที่กลับไปประเทศพม่าแล้วนะครับ ก็ติดเชื้อโควิด นะครับก็อาจจะทำให้สถานการณ์บ้านเราเองเนี่ยพี่น้องประชาชนหลายๆคนนะครับก็สนใจที่อยากจะรับฟังว่า ในข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร นะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือมาตรการต่างๆที่จังหวัดเราทำเนี่ยในขณะนี้เราทำอะไรบ้าง นะครับผมก็จะขออนุญาตพี่น้องทุกๆคนนะครับก็จะให้ทาง ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอด นะครับท่านได้กรุณาเล่าให้พี่น้องประชาชนทุกคนได้รับทราบนะครับว่าเริ่มต้นเดิมทีเนี่ย พนักงานขับรถของพม่าเองเนี่ยที่เข้ามาขนส่งสินค้าบ้านเราเองเนี่ยเขามีการติดเชื้อโควิดได้อย่างไรนะครับก็จะได้คลายปัญหากับพี่น้องประชาชนนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญท่านนายแพทย์ธวัชชัยครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดกรุณาให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนครับ
ครับสวัสดีครับผมนายแพทย์ธวัชชัย เศรษฐสุพนานะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดนะครับ ทางโรงพยาบาลแม่สอดได้เริ่มมีการออกไปคัดกรอง ผู้ขับรถนะครับชาวเมียนมาที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่2ตั้งแต่ วันที่ 8 ตุลานะครับ ซึ่งในวันที่ 8 ตุลาเนี่ยเราคัดกรองไปประมาณ 60 คนนะครับทั้ง 60 คนได้ทำการตรวจโดยวิธีการ PCR ทั้ง 60 คนนั้นผลออกมา เนกาทีฟนะครับและในวันที่ 9 เราก็ไปตรวจอีกนะครับตรวจอีกประมาณ 60 คนเหมือนกันนะครับ แต่ อันนี้ครับ ตกบ่ายๆเย็นๆนะครับผลมันออกมาครับก็บอกว่ามีคนขับรถชาวเมียนมา2 รายนะครับ อันนี้ติดเชื้อนะครับเราก็ได้ประสานงานแจ้งชื่อสกุลแล้วก็ทะเบียนรถเบอร์โทรศัพท์บ้าน แล้วก็ที่อยู่ที่เมียนมา ส่งไปยังประเทศเมียนมาส่งไปยังผู้ว่าเมียวดีนะครับแล้วแจ้งให้เขา ช่วยไปทำการล็อกตัวไว้นะครับทางผู้ว่าก็ส่งทีมแพทย์ไปก็ไปเชิญ ผู้ติดเชื้อทั้งสองรายนั้นเข้าสู่ที่กักกันของเมือง นะครับแล้วก็มีผู้สัมผัสในละแวกนั้นอีกประมาณสัก 50-60 คนนะครับก็ถูกเชิญด้วยนะครับ ซึ่งในโรงพยาบาลแม่สอดเนื่องจากว่าที่ทราบข่าวนั้นทราบข่าวเอาตอนช่วงค่ำแล้วครับนะครับในวันที่ 10 ตุลาคมตอนเช้าเราก็ทีมแม่สอดก็จะแบ่งมาเป็นทั้งหมด2ทีม ทีมหนึ่งก็คือไปทำการคัดกรองโรคเหมือนเดิมนะครับที่สะพานนะครับอันนั้นก็ตรวจไปอีกประมาณ 60 คน แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็ลงไปสืบสวนโรค ว่าผู้ป่วยผู้ที่เป็นโรค2รายนั้นน่ะไปยังบริเวณไหนบ้างนะครับเราก็ได้ผู้สัมผัสมาอีกชุดหนึ่งซึ่งชุดนั้นตอนนี้ผลออกมาแล้วครับนะ ตอนนี้ส่วนใหญ่ผลออกมา อย่างเป็นเนกาทีฟนะครับมีบางส่วนที่ผลยังไม่ออกนะครับแต่เดี๋ยวกำลังจะออกตามมานะครับ ก็ ในวันที่ 10นะครับก็มีคนขับรถอีก1ราย ที่ผลการทำ PCR พบว่าเป็นบวกนะครับซึ่ง วันนี้เป็นวันที่ 11นะครับเราก็ได้ทำการลงไปทำการ สืบสวนโรคนะครับแล้วก็ทำการ ไล่หาผู้ที่สัมผัสโรคนะครับแล้วก็ เดี๋ยวก็กำลังเอามาทำการวิเคราะห์ว่า คนกลุ่มนี้ ได้รับเชื้อหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ทางโรงพยาบาลแม่สอดนะครับโดยทีมงานนะครับเราก็ได้มีกำหนดมาตรการไว้ว่า ผู้ที่สัมผัสโรคนะครับถ้าเกิดมีการติดเชื้อขึ้นมา เราจะรับคนกลุ่มนี้เข้ามาทำการรักษาที่โรงพยาบาลแม่สอดนะครับ แล้วส่วนผู้ที่สัมผัสโรคปกติที่ผลตรวจเป็นเนกาทีฟนะครับก็ขอให้ทำการกักกันตัวเองอยู่ภายในบ้านตัวเองนะครับเป็นเวลา 14 วัน โดยจะมีประธานชุมชนนะครับอสม.และอสต.ช่วยเฝ้าดูแลนะครับ แล้วเราก็มีแผนว่าเราจะเก็บตัวอย่างเพื่อจะส่งตรวจครั้งที่2ต่อไปในคนกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็เราจะสุ่มตรวจใน ใน ชุมชนกลุ่มเสี่ยงต่างๆนะครับโดยตอนนี้เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับจากองค์ในหลวงนะครับพระราชทานรถ เก็บ ชีวมูลนะครับพระราชทานจำนวน3คันนะครับ ขึ้นมายังอำเภอแม่สอดเป็นการด่วนนะครับตอนนี้คิดว่าเย็นๆนี้รถทั้ง3คันนี้จะ มาถึงที่อำเภอแม่สอดเรา แล้วเราก็จะเริ่มเก็บในวันพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้ปัญหาของเราก็คือเราต้องสื่อสารไปยังชาวบ้าน ให้ในพวกชาวบ้านในเขตอำเภอแม่สอดนะครับให้ทราบสถานการณ์ และ ทำยังไงก็ได้ให้ชาวบ้านไม่เกิดความตื่นตระหนก เพราะว่าตอนนี้ เนื่องจากว่ามีการเผยแพร่ทาง โซเชียลมีเดียนะครับว่ามีบ้าง มีการติด เชื้อมากทางในแม่สอดหรือมีการปิดเมืองแม่สอดมีการปิดสะพานอะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นข่าวที่ไม่ได้จริงเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวทางทีมงานของอำเภอแม่สอดเราก็จะทำการ ชี้แจงไปยัง ชาวบ้านนะครับโดยอาศัยสื่อต่างๆจะต้องช่วยเหลือเรานะครับ แต่สิ่งที่สำคัญมากก็คือเราจะต้องออกทำการประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนชาวอำเภอแม่สอดนั้นใส่หน้ากาก อนามัยนะครับและต้องล้างมือบ่อยๆและอีกอันหนึ่งก็คือต้องเว้น ระยะห่างทางสังคมนะครับ ครับ
ครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดเป็นอย่างยิ่งนะครับที่กรุณาให้ข้อมูล ผมเรียนอย่างนี้นะครับโดยสรุปนะครับ เมื่อวันที่8วันที่9นะครับเรามีการตรวจคัดกรอง พนักงานขับรถ ขนส่งของประเทศพม่านะครับที่เข้ามายังฝั่งประเทศไทย นะครับวันที่8เรามีการตรวจคัดกรองนะครับประมาณ60กว่าคน ผลการตรวจวัดคัดกรองก็เป็นลบทั้งหมด นะครับพอวันที่9นะครับเราก็ปฏิบัติเช่นเดิม นะครับที่เราทำเช่นนี้นะครับผมเรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านทราบนะครับว่าเราก็ มีมาตรการของเราเหมือนกันนะครับเราเห็นว่าทางประเทศพม่าเองเนี่ยมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด นั้นรถของฝั่งพม่าที่จะเข้ามาในประเทศไทยเราเองเราก็ต้องมีการตรวจวัดคัดกรองคนขับรถนะครับซึ่งเราอนุญาตให้คนขับรถเข้ามาเนี่ยถ้าเป็นรถขนาดใหญ่ก็เพียงแค่2คน นะครับถ้าเป็นรถขนาดเล็ก4ล้อทั่วไปเนี่ยก็แค่คนเดียวเท่านั้นเองนะครับเราก็มีการสุ่มตรวจวัดคัดกรองนะครับ ก็ผลการสุ่มตรวจวัดคัดกรองของวันที่9เองเนี่ย นะครับก็มีผู้ติดเชื้ออยู่2ราย แต่ผมเรียนนะว่าหลังจากที่คนขับรถเนี่ยเขามาส่งขนส่งสินค้าเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็กลับไป ที่ประเทศพม่า ไม่ได้พำนักอยู่กับประเทศไทยเลย นะครับไม่ได้พำนักอยู่กับประเทศไทย นะครับเขาก็กลับไปที่ประเทศพม่า พอหลังจากที่เราได้ทราบผลแล้วนะครับจากทางคุณหมอจากทางโรงพยาบาลเองเนี่ยนะครับก็มีการประสานงานกับทาง ฝ่ายพม่าโดยทันที นะครับ ทางพม่าเองเขาก็ขอบคุณประเทศไทยนะครับที่เราแจ้งทั้งชื่อทั้งรถให้กับเขา ทันทีที่พม่าเขาทราบเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เอา2คนเนี่ยนะครับเข้าสู่สถานที่กักกันตัวโดยทันที นะครับแล้วทางระบบของสาธารณสุขของพม่าเองเนี่ยเขาก็มีการสอบสืบสวนโรคเช่นกัน นะครับก็พบว่ามีคนไปสัมผัสเนี่ยก็ประมาณสัก 40-50 คน ทั้ง 40-50 คนที่อยู่ในเกณฑ์สงสัยเขาเองเนี่ยเขาก็เอาไปอยู่ในสถานที่กักกันตัวของประเทศพม่า มิได้มากักกันตัวในประเทศไทย นะครับนี่เป็นข้อมูลที่ผมนำเรียนนะครับ ในส่วนของประเทศไทยหลังจากที่เราพบเชื้อนะครับว่ามีผู้ประเทศพม่าเองเนี่ยที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย ชั่วครั้งชั่วคราวเองเนี่ยนะครับไม่กี่ชั่วโมงเองเนี่ยนะครับ เราก็ไปสืบสวนนะครับโดยทีมงานของคุณหมอเองเนี่ยนะครับไปสืบสวนโรคว่าในระหว่างที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนบ้างนะครับที่โรงงานก็ดีที่โกดังดีก็ดี นะครับก็ปรากฏว่าเขาไป สัมผัสนะครับหรือไปอยู่กับพื้นที่บางส่วน นะครับเราก็ให้ทางทีมงานสาธารณสุขนะครับทีมแพทย์ทีมหมอนะครับทีมอสมเนี่ย ลงไปในพื้นที่ อันที่หนึ่งก็ไปทำความเข้าใจกับเขาก่อน นะครับคนที่เราคิดว่าเขามีการใกล้ชิดค่อนข้างจะสูงเนี่ยก็ให้เขาอยู่ที่บ้าน นะครับทำความเข้าใจกับเขาให้เขางดออกไปสัมผัสกับผู้อื่นนะครับก็อยู่ที่บ้านในการทำเป็นลักษณะของโฮมควอรันทีน นะครับซึ่งเราก็พยายามจะบอกเขานะครับว่าต้องอยู่ที่บ้านละ นะครับว่าคนที่เข้ามาขนส่งสินค้าที่ประเทศพม่าเนี่ยเราสืบสวนพบว่าทางเราเองเนี่ยนะครับมีประชาชน 4-5 คนแล้วรอบข้างอีกส่วนหนึ่งเองเนี่ยก็มีโอกาสไปสัมผัสกับเขาเพราะนั้นก็ควบคุมตัวไว้อยู่ที่บ้านเขา มิได้นำมากักกันตัวไว้ที่อื่น นะครับทางทีมหมอทีมแพทย์ทางสาธารณสุขเองเนี่ยก็เข้าไปกำกับดูแลไม่ว่าจะเป็นการตรวจวัดคัดกรองไข้นะครับตลอดจนเรื่องของการสุ่มตรวจเชื้อของโควิดด้วย นะครับ สำหรับประเด็นข่าวที่มีบอกว่าเรามีการปิดในพื้นที่แม่สอดไหมปิดพื้นที่โรงเรียนไหมปิดพื้นที่ชุมชนไหม ต้องขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าในข้อเท็จจริงเราไม่ได้มีการปิด แต่เรามีการกำหนดการควบคุมบางพื้นที่เท่านั้นเองนะครับอย่างที่ผมนำเรียนนะครับเราคาดว่า ในชุมชนนี้มีบ้านหลังสองหลังนี้เองเนี่ยนะครับก็ได้มีโอกาสไปสัมผัสกับเขาจะโดยทางตรงหรือทางอ้อมก็ตามนะครับแล้วก็ควบคุมเฉพาะบ้านหลังสองหลังหรือที่เกี่ยวข้อง 4-5 ส่วนเท่านั้นเองนะครับเป็นลักษณะไม่ใช่ทั้งโซนไม่ใช่ทั้งหมดนะครับเป็นบางส่วนนั่นเองเพื่อเราจะจำกัดในพื้นที่นะครับว่าขอร้องเขานะครับว่าในช่วงตรงนี้อย่าเพิ่งออกไปไหน ให้เขาเก็บกักตัวอยู่ที่บ้าน เป็นเวลา 14 วัน นะครับในระหว่างที่กักตัวเนี่ยนะครับผมก็นำเรียนแล้วนะครับว่าทางทีมคุณหมอเองเนี่ยก็ไป มีการตรวจวัดคัดกรองไข้ตลอดจนตรวจเชื้อโควิดด้วยนะครับ ถ้าหากมีการตรวจพบเชื้อเมื่อไหร่นะครับทางโรงพยาบาลก็จะนำตัวเข้ามารักษาอยู่ที่ทางโรงพยาบาลโดยทันทีซึ่งเราก็มีการเตรียมสถานที่ไว้อยู่แล้ว นะครับในขณะเดียวกันถ้าไม่มีการตรวจพบเชื้อก็ยังให้เขายังอยู่ในควอรันทีนเช่นเดิมนะครับเป็นระยะเวลา 14 วันหรือจนกว่าทางทีมคุณหมอเองเนี่ยจะเชื่อใจว่าไม่มีการแพร่เชื้อไปที่อื่นแล้วนะครับนั่นคือสถานการณ์ในการที่ประเทศไทย คนไทยเนี่ยได้มีโอกาสไปสัมผัสกับเขาโดยการสืบสวนโรคนะครับกับคนพม่า2คนที่เข้ามาในประเทศไทยนะครับ ส่วนที่2ในส่วนของมาตรการที่จังหวัดทำมานะครับว่าณขณะนี้เองเนี่ยหลังจากที่ตรวจพบสถานการณ์เองเนี่ยเรามีมาตรการอะไรอย่างไรบ้าง ผมต้องขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆมาตรการที่เราจะดำเนินการ จำกัดพื้นที่ ไม่ให้รถของประเทศพม่าเนี่ยขนส่งสินค้าเข้าไปยังพื้นที่ชั้นในของเราเองเนี่ยจริงๆไม่ใช่เพิ่งมาเริ่มคิดเมื่อวาน เราคุยกันตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วแล้วครับ นะครับแล้วก็มีหัวหน้าส่วนราชการหลายๆส่วนมาร่วมประชุมด้วยที่ด่าน2ที่แม่สอดของเรา นะครับณวันนั้นเราก็จะมีการกำหนดแล้ว เราก็พบว่าแนวโน้มในการระบาดในการแพร่เชื้อใน เมวดีเนี่ย มันมีแนวโน้มที่จะค่อนข้างระบาดขึ้นมาสูงแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เห็น บางสิ่งบางอย่างแล้วนะครับจากการดำเนินสถานการณ์เราก็จะมีการวางแผนแล้ว ไม่ให้รถของพม่าเองเนี่ยที่เคยเข้าไป ในพื้นที่ชั้นในของเราเองเนี่ยให้อยู่ในพื้นที่ชั้นนอก นะครับ ซึ่งวันนั้นก็ได้ข้อยุติส่วนหนึ่งก็คือจะใช้ บริเวณด่าน2นี่แหละครับแต่ไม่ใช่จุดที่อยู่ในตัวอาคารนะครับก็จะออกจากนอกด่านไปประมาณสัก3 กิโลเมตร เข้าไปทางฝั่งประเทศไทย นะครับซึ่งเราไปดูแล้วสถานที่ถามว่าพร้อมไหม สถานที่ที่จะรถในการแลกเปลี่ยนสินค้าเนี่ยมีความพร้อมเป็นถนนลานคอนกรีตนะครับสามารถที่จะจอดรถได้ประมาณเป็น100 ถึง 100-200 คัน นะครับมีความพร้อมพอสมควร แต่สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเช่นห้องน้ำ นะครับอุปกรณ์ต่างๆที่อำนวยความสะดวกกับการขนถ่ายเนี่ยมันไม่มี เพราะนั้นเราก็ต้องหาสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับเขาก่อนนะครับไม่ใช่อยู่ๆเราไปบอกให้เขาใช้พื้นที่ตรงนี้แต่เราไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมันก็จะเป็นไม่เป็นการง่ายหรือไม่เป็นการคล่องตัวต่อการขนส่งสินค้า นะครับ ประกอบกับ ในการทำงานของฝั่งประเทศไทยเองเนี่ยนะครับเราก็ไม่ได้มองเฉพาะเรื่องของ ฝั่งประเทศไทยอย่างเดียว นะครับเราก็ต้องมีการประสานงานกับทางฝ่ายพม่าด้วย นะครับซึ่งทั้งผมเองนะครับทั้งรองผู้ราชการจังหวัดหลายๆท่าน ตลอดจนท่าน หัวหน้าส่วนราชการหลายๆท่านก็ประสานงานภายในกับทางผู้ว่าราชการเมวดีนะครับถึงมาตรการที่เราจะดำเนินการแบบนี้ นะครับดำเนินการแบบนี้ก็หมายถึงว่าเราจะไม่ให้รถของพม่าเองเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ชั้นในแล้ว นะครับอยู่ในพื้นที่ชั้นนอก นะครับซึ่งเราก็หารือกับทางเขา นะครับซึ่งทางประเทศเมวดีเนี่ยโทษทีทางเมืองเมวดีเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ขัดข้องกับมาตรการของเรา นะครับนี่ผมเรียนพี่น้องประชาชนเรียนสื่อมวลชนด้วยความเคารพนะครับผมก็ประสานงานผมก็คุยกับทางเลขาของท่านผู้ว่าราชการเมวดีโดยตลอดนะครับเขาไม่ได้ขัดข้องกับเราเลย แต่เพียงแต่เขาบอกว่าถ้าเราจะออกมาตรการออกประกาศหรือคำสั่งใดๆเนี่ยขอให้แจ้งล่วงหน้าเขาสัก 2-3 วันได้ไหมเท่านั้นเอง นะครับแต่ประเด็นข้อจำกัดของเราก็คือเรายังไม่มีสถานที่ นะครับแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยเราไม่ให้รถขนส่งสินค้าพม่าเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ชั้นในของจังหวัดเราอยู่แล้ว นะครับ ก็จนเหตุการณ์มันก็ล่วงเลยมาถึงวันที่เราตรวจพบคนพม่านี่นะติดเชื้อโควิด พอติดเชื้อโควิดปุ๊บเรารอไม่ได้แล้ว เราจะรอให้สถานที่พร้อมสถานที่ตรงนี้ไม่ได้ละเราต้องทำนะครับเราต้องทำเมื่อวานวันศุกร์นะเราก็มีการคุยกันแล้วนะครับ เมื่อวานเองทีมงานส่วนหนึ่งก็ลงมาดูสถานที่ที่จะดำเนินการขนถ่ายสินค้า นะครับก็พบว่าในด่าน2เองเนี่ยในพื้นที่ชั้นในบริเวณที่เอ็กซเรย์เนี่ยก็มีพื้นที่ว่าง พอที่จะทำการขนถ่ายสินค้ารถของที่พม่าเข้ามาประเทศไทย รถของประเทศไทยที่จะออกไปที่ประเทศพม่าได้ ก็เลือกใช้พื้นที่ตรงนั้นเลย นะครับ ในขณะเดียวกันที่เราเลือกใช้พื้นที่ตรงนั้นเลยก็ประสานงานกับทางเมียนมานะครับทางเมวดีนะครับให้รับทราบเกี่ยวกับมาตรการของเรา นะครับซึ่งการประสานงานก็ไม่ใช่เฉพาะทางราชการอย่างเดียว นะครับทุกภาคส่วนราชการด้วย องค์กรเอกชนด้วย นะครับ ประธานสภาหอการค้าประธานสภาอุตสาหกรรมทุกภาคส่วนก็ประสานงานภายใน กับทางประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับตลอดจนประสานงานกับทางผู้ประกอบการทั้งฝ่ายเราด้วย ฝ่ายเมวดีด้วยให้รับทราบสถานการณ์ แต่ผู้ประกอบการเองเนี่ยอาจจะมีทั้งรายใหญ่รายเล็กแล้วก็รายย่อยๆนะครับมันก็เป็นช่องโหว่ส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับว่าผู้ประกอบการรายย่อยของทั้งประเทศไทยเราเองเนี่ยนะฮะกับของพม่าเองเนี่ยเขาอาจจะไม่รับข้อมูลข่าวสารของเรา นะครับนี่ผมเรียนตามข้อเท็จจริงนะครับ จนถึงเมื่อวานนะครับก็ต้องมีประกาศจังหวัดตากออกมานะครับหลังจากที่เราตกลงเรามีการหารือกันทุกฝ่ายแล้วนะครับก็มีประกาศจังหวัดตากออกมานะครับให้มีผลบังคับใช้ในวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตั้งแต่ 6 โมงเป็นต้นมานะครับเวลาที่ด่านเปิด น้องประชาชนเห็นนะฮะไม่มีรถของพม่าเข้าไปอยู่ในพื้นที่ชั้นในของจังหวัดตากเราเลย เพราะทุกคันก็อยู่ในที่ด่านที่เราดำเนินการ ทำไว้เป็นสถานที่ขนถ่ายสินค้า ซึ่งวันแรกอาจจะมีข้อ ฉุกละหุกนิดหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถที่จะเข้ามาจากไทยรถพม่าเข้ามานะครับจุดที่เราจะขนถ่ายสินค้าเราจะวางกลไกกลยุทธ์กันอย่างไร นะครับเพราะมันเป็นวันแรกนะครับก็อาจจะ ฉุกละหุกบ้างนะครับแต่ดำเนินการไปช่วงเช้าเองเนี่ยผมก็อยู่ในพื้นที่โดยตลอด ก็สามารถดำเนินการไปได้ด้วยดี นะครับ อีกส่วนหนึ่งในช่วงเช้าเองเนี่ยนะครับก็ต้องขออนุญาตนำเรียนนะครับว่าทางสื่อมวลชนก็ได้มีการลงนะครับว่าตอนนี้ประเทศพม่ามีการปิดด่านแล้ว นะครับตอบโต้สถานการณ์เราประกาศของเราที่ มีมาตรการอย่างนี้ออกมาเนี่ยเขามาตอบโต้เรา ผมก็ได้คุยกับทางเลขาของท่าน ผู้ว่าเมวดีเหมือนกันนะครับ ซึ่งท่านก็ยืนยันมากับผมนะครับ ว่าท่านเห็นด้วย กับมาตรการของจังหวัดตากที่เราทำ นะครับแต่เพียงแต่ ของเขาเองเนี่ยผู้ประกอบการรายย่อยเองที่เขาเตรียมรถที่จะเข้ามาฝั่งไทย เหมือนทุกๆครั้งที่เคยทำเนี่ยแต่ตอนนี้เขาเข้ามาไม่ได้ไง พอเข้ามาไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ไอ้ส่วนที่ไม่ทราบเนี่ยก็ไป บอกพรรคพวกเพื่อนฝูงในฝั่งของเขาเองนะครับก็มีการ ต่อต้านนิดหน่อยนะครับผมใช้คำว่านิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับหลังจากนั้นเองท่านผู้ว่าเมวดีนะฮะก่อนที่ผมจะแถลงข่าวเองเนี่ยก็คุยกับทางทีมงาน ท่านผู้ว่าเมวดีเองท่านก็อยู่ที่ฝั่งแม่สอดที่ด่านของเขาเองนะครับก็ควบคุมการทำงานของ ฝั่งทางโน้นเหมือนกันนะครับ ก็เป็นการดีซะอีกนะครับผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับจากที่ผมประสานงานกับทางฝั่งเมวดีล่าสุดเนี่ยนะครับ วันนี้เองเราห้ามไม่ให้รถของประเทศพม่าเนี่ยเข้าไปในพื้นที่ชั้นใน แต่ในขณะเดียวกันทางเมวดีเขาก็เห็นว่ามาตรการของเราเองเนี่ยมันได้ผลมันดีแล้วเขาก็เชื่อมั่นว่าเราสามารถที่จะทำได้ตอนนี้เมวดีเองจะเอาโมเดลของที่เราทำเองเนี่ยไปจำกัดพื้นที่ที่เราจะเข้าไปในพื้นที่ชั้นในของเมวดี ก็จะใช้เลือกใช้บริเวณพื้นที่ของด่านของเขาเนี่ยนะด่านเหมือนของเราเนี่ยแต่อยู่ฝั่งของเมวดีนะครับเป็นสถานที่แลกเปลี่ยนสินค้ากัน ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ได้นะครับก็เป็นโอกาสเป็นสิ่งที่ดีสำหรับประเทศไทยและประเทศเมียนมาด้วย นะครับโดยที่คนทั้งสองประเทศเนี่ยก็ไม่ต้องเข้าไปในพื้นที่ชั้นในของแต่ละประเทศเราก็ไม่ต้องเข้าไปพื้นที่ของเมวดีเขาอยู่แค่ตรงด่านเห็นไหมฮะ คนขับรถก็ไม่ต้องเสี่ยงอะไรเยอะ นะครับคนขับรถก็มีหน้าที่ไปอำนวยความสะดวกรถที่จอดตนเอง แรงงานของทั้งเราของทั้งพม่าเนี่ยถ้าเราไปถึงฝั่งเขาแรงงานของพม่าเนี่ยเขาก็เตรียมไว้อยู่แล้วเขาก็จะลงขนส่งสินค้า แรงงานของคนไทยวันนี้อาจจะดูน้อยแต่วันพรุ่งนี้หรือวันต่อๆไปเนี่ยมันก็ต้องมาให้มันเพียงพอมากยิ่งขึ้น นะครับก็จะเป็นการดีซะอีกนะครับว่าทั้งสองประเทศเนี่ยไม่ต้องเข้าไปตรงนู้นด้วยกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่ามาตรการเรายังไม่เดินไปถึง ของพม่าที่เขาจะดำเนินการอย่างเรานะครับแต่แนวโน้มเขาก็จะทำแบบเรานะครับ ของเราเองเราก็ต้องมีการตรวจวัดคัดกรองคนของไทยละ นะครับทุกๆครั้งเองเนี่ย พนักงานขับรถของพม่าเข้ามาฝั่งไทยเราจะตรวจวัดคัดกรองเขา นะครับแต่วันนี้เขาไม่ได้เข้ามาพื้นที่ชั้นในของเราแล้วไงเราก็มีการควบคุมโรคตาม กระบวนการของสาธารณสุขของเขานะครับเราก็หันมาตรวจวัดคัดกรองคนไทยนี่แหละฮะ ที่ขับรถขนส่งสินค้าเนี่ยเข้าไปที่ประเทศพม่าจะได้เข้าไปพื้นที่ชั้นในหรือจะอยู่ที่ด่านแม่สอดอยู่ก็ตามนะครับเราก็ตรวจวัดคัดกรองเขานะครับว่าเขามีเชื้อไหม นะครับเราก็จะเป็นการมาตรการของเราด้วยส่วนหนึ่ง นะครับนั่นประเด็นที่สองที่ผมจะขออนุญาตเรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับ ส่วนที่สาม พี่น้องประชาชนบางส่วนก็ถามนะครับสถานการณ์แบบนี้เองเนี่ย จะมีความเป็นห่วงทางด้านเศรษฐกิจมากกว่าชีวิตของประชาชนหรอทำไมไม่ปิดด่าน ผมกราบเรียนด้วยความเคารพนะครับว่า ทุกๆส่วนนะครับก็มีความเห็นแตกต่างกันไป นะครับในฐานะที่เราอยู่จังหวัด นะครับเราก็ต้องฟังหลายๆส่วนนะครับถึงผลดีผลเสียที่จะเกิดกับเรา นะครับเพราะฉะนั้นในการที่จะตัดสินใจว่าเราจะเปิดด่านหรือจะปิดด่าน หรือจะดำเนินการอย่างไรเองเนี่ย มันก็ต้องมีการประเมินสถานการณ์แต่ละวันแต่ละวัน นะครับ วันนี้สถานการณ์หลังจากที่เราดำเนินการลักษณะเช่นนี้ ไปแล้วเป็นอย่างไร ประกอบกับสถานการณ์ที่ฝั่งเมียนมาเองหรือฝั่งเมียวดีเองเนี่ยเป็นอย่างไร ถ้าสถานการณ์มันเป็นเชิงที่ อาจจะแนวโน้มที่ไม่ดีนะครับเราก็ต้องมาประชุมของคณะกรรมการเราเองเนี่ย ถ้าฝั่งทางนู้นเป็นอย่างนี้ เราจะมีมาตรการในการดำเนินการของเราอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นผมกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าทุกๆภาคส่วน เป็นห่วงพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอแม่สอดของเราอยู่แล้ว นะครับโดยเฉพาะท่านผู้ราชการจังหวัดท่านใหม่ที่ท่านกำลังเดินทางมารับตำแหน่งตรงนี้นะฮะ ท่านยังไม่เดินทางมาไม่ถึงนะผมก็รายงานข้อมูลให้ท่านรับทราบโดยตลอดนะครับท่านเป็นห่วงสถานการณ์เป็นอย่างยิ่งแล้ววันพรุ่งนี้เองเนี่ยท่านก็จะขึ้นมา ดูสถานการณ์ที่แม่สอดด้วยตัวท่านเอง นะครับผมรายงานให้ท่านทราบข้อมูลโดยตลอดเวลานะครับว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นแบบไหนอย่างไรเราดำเนินการอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ขออนุญาตกราบเรียนให้พี่น้องประชาชนได้กรุณารับทราบตามที่ผมดำเนินการแจ้งให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับการดำเนินสถานการณ์แต่ละวันเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าเราจะมีการดำเนินการ เข้มข้นขึ้นหรือว่าจะคลายตัวหรือจะปล่อยให้เป็นสถานการณ์ คงลักษณะแบบนี้นะครับแต่จะสถานการณ์อย่างไรก็ตามเราก็ต้องคงมาตรการทุกๆอย่างไว้นะครับให้เป็นไปตามกฎกติกาตามระเบียบทุกประการ นะครับ อีกส่วนหนึ่งผมก็ขออนุญาตเรียนฝากพี่น้องประชาชนทุกๆท่านแล้วกันนะครับว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะฮะ ไม่ว่าจะประชาชนของเราเองเนี่ยนะครับหรือแม้ว่าจะไม่มีสถานการณ์ที่ประเทศ พม่าของเราเองเนี่ยพนักงานขับรถตรวจวัดคัดกรองว่าติดเชื้อก็ตามนะครับ แต่เพียงแต่ว่าสถานการณ์ของฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเราเองเนี่ยมันมีสถานการณ์ค่อนข้างจะติดเชื้อ เยอะ นะครับในประเทศพม่า นะครับเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสต่างๆก็เยอะก็ฝากพี่น้องประชาชนทุกๆท่านแล้วกันนะครับ ออกจากบ้านเมื่อไหร่ก็นึกถึงหน้ากาก นะครับหลายๆท่านนะครับผมก็มีโอกาสได้ลงไปสัมผัสในพื้นที่ด้วยบางคนก็ยังไม่เอาหน้ากากใส่ติดตัวมาด้วยบางคนก็เอาหน้ากากไว้ที่คาง นะครับก็ขอความกรุณา พี่น้องประชาชนนะครับก็ให้ความสำคัญกับตัวเองด้วยนะครับอย่างน้อยก็ก่อนจะออกบ้านก็สวมหน้ากาก นะครับแล้วไปสัมผัสสิ่งใดก็พยายามล้างมือ บ่อยๆครั้งด้วย นะครับและสิ่งอันนึงนะครับที่ขอฝากพี่น้องประชาชนเลยนะครับซึ่งจะไม่ค่อย พี่น้องทุกคนก็ทำกันอยู่แล้วนะครับก็คือเรื่องของเวลาเราไปเดิน ในห้างสรรพสินค้าหรือในสถานที่ต่างๆเนี่ยก็ ลงทะเบียนไว้ด้วยแล้วกันนะครับผ่านแอปชัยชนะก็ดีหรือว่าที่ทาง ร้านค้าร้านรวงต่างๆได้ทำไว้นะครับ เวลามันเกิดสถานการณ์เราไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรเนี่ยเวลาเขาสอบสวนลงไปสืบสวนลงไปเนี่ยจะได้ตามเคสได้เจอได้ทันจะได้ควบคุมหรือไปดำเนินการได้ทันท่วงทีนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชน ได้ให้ความร่วมมือกับจังหวัดด้วย นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับวันนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ประสานงานกับทางท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครแม่สอดละ นะครับ ประชาชนส่วนหนึ่งก็ยังไม่ทราบข้อมูลข่าวสารทางราชการอย่างชัดเจนนะครับก็ฟังมาส่วนหนึ่งนะครับก็ไปดูข่าวตาม โซเชียลมีเดียส่วนหนึ่ง นะครับก็วันนี้ก็ให้ทางเทศบาลนครแม่สอดเองเนี่ย นะครับออกรถประชาสัมพันธ์นะครับบอกพี่น้องประชาชนในพื้นที่เลยนะครับเกี่ยวกับมาตรการหรือสถานการณ์ต่างๆในพื้นที่ของบ้านเราตลอดจนขอความอนุเคราะห์พี่น้องประชาชนทุกท่านเนี่ยนะฮะได้ สวมหน้ากากอนามัยด้วย นะครับตลอดจน ออกไปพื้นที่สัมผัสสิ่งใดก็มีการล้างมือด้วย นะครับแล้วก็ผมก็ได้ให้ทางนายกนะครับเทศบาลนครแม่สอดเองเนี่ยนะครับ ช่วยประชาสัมพันธ์ส่วนหนึ่งนะครับว่าสถานที่ราชการก็ดีสถานโรงงานอุตสาหกรรมก็ดีนะครับถ้าเกิดว่ามีคนเข้าไปในสถานที่พื้นที่เยอะๆก็อย่าลืมทำความสะอาดผิวสัมผัสต่างๆที่ประชาชนที่จะไป สัมผัสด้วยนะครับนี่ก็คือภาพรวมๆนะครับที่ผมจะขออนุญาตนำเรียนข้อมูลเพิ่มเติมให้ทุกท่านได้รับทราบครับ
จะเอากลุ่มไหนเป็นกลุ่มเป้าหมายแล้วก็ จะกำหนดทางเดินของรถอย่างไรนะครับ แล้วแต่ว่าเมื่อใดถ้าเกิดผลบวกเอาเข้าโรงพยาบาลครับ นะครับตอนนี้นะครับตอนนี้ผมเอาเข้าโรงพยาบาลหมดเลย
ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรไหมฮะ
ก็ตามสิทธิ์ครับ นะครับไม่ต้องกลัวครับเรื่องเงินทองนี่เอาไว้ที่หลังนะครับเรื่องนี้ นะ แล้วก็ แต่ถ้าเกิดใครอยู่ก็อย่างที่บอกแล้วเมื่อกี้ว่าผู้ที่สัมผัส ต่อผู้ป่วย แต่ผลออกมาลบก็ขอกักตัวเองที่บ้าน นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ พยายามเราจะจัดน้ำจัดอาหารไปส่ง นะครับ ตอนนี้เราได้ประสานงานไปยังที่ป้องกันภัยจังหวัดแล้วก็ สำนักงานเทศบาลนครแม่สอดนะครับท่านนายกก็บอกว่า ถ้าอยู่ในเขตเทศบาลเดี๋ยวท่านนายกจัดให้นะครับ